คิดยังไงเรื่องการปฏิรูปสถาบันครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายนะถ้าเรา แปลความหมายอย่างตรงไปตรงมาการปฏิรูปไม่มีอะไรเสียหายผมว่าการปฏิวัติน่ากลัวกว่าการปฏิรูปนะการปฏิรูปนะครับก็คือการทำให้ดีขึ้นการปฏิรูปประเทศการปฏิรูปราชการการปฏิรูปการปกครองการปฏิรูปสังคมใช่ไหมการปฏิรูปการศึกษาสิ่งเหล่านี้นะล้วนแต่เป็นสิ่งที่ทำให้มันดีขึ้นพัฒนาขึ้นเหมาะสมขึ้นแต่ถ้าแบบมายืนยันว่าบางทีผมฟังคนแล้วก็ถ้าเด็กๆลุกขึ้นมาต่อสู้นะครับโดยแค่เลือกแค่สองข้อไม่มีข้อที่สามนะแก้รัฐธรรมนูญแล้วก็นายกลาออกโดยไม่มีข้อสามเรื่องการปฏิรูปสถาบันอาจจะมีคนร่วมมากกว่านี้อาจจะสำเร็จไปแล้วก็ได้ผมก็ขอเถียงนะอาจจะมีคนเท่าเดิมหรือน้อยกว่าเดิมก็ได้วันนี้นะผมเชื่อวัยรุ่นนะเข้าร่วมกับคณะก้าวหน้าเพราะว่า ข้อสามแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เข้าร่วมก็เพราะข้อสาม แล้วถ้าเกิดว่าตัดข้อสามออกก็อาจจะมีเด็กๆหลายคนที่ไม่สนใจแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่สนใจมากขึ้นดังนั้นอย่าไปสรุปเลยผมมองว่าผมเห็นด้วยกับสามข้อของเด็กแล้วกันว่าการปฏิรูปคือการทำให้ดีขึ้นก็เลยไม่รู้สึกอะไร เพราะเขาไม่ได้บอกจะล้มล้างเราก็ต้องเลิกหลอกตัวเองครับแล้วก็ต้องเข้าใจคำว่าปฏิรูปใหม่ผมนึกเบื่อคำถามนี้มากครับคิดยังไงกับการปฏิรูปอะไรมันก็ต้องปฏิรูปทั้งนั้นแหละครับมีอะไรบ้างที่ไม่ต้องถูกปฏิรูปไปเลยครับในตั้งแต่อดีตกาลมาจนวันนี้มีอะไรบ้างครับที่ดำรงคงอยู่โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงมันไม่มีหรอกครับนะไหนใครลองบอกให้ว่ามีอะไรบ้างที่ไม่ถูกปฏิรูปเลยการศึกษาก็ถูกปฏิรูปมาแล้วไม่รู้กี่ครั้ง ศาสนาก็ถูกปฏิรูปมาแล้วครับความคิดเศรษฐกิจสังคมแม้กระทั่งการแต่งกาย คนสมัยก่อนไม่ใส่รองเท้าใส่กางเกงเปลือยท่อนบนใช่ไหมครับทั้งชายทั้งหญิงด้วยใช่ไหมครับวันนี้ก็ใส่เสื้อผ้าสมัยก่อนใส่โจงกระเบนตอนนี้ก็ใส่เป็นกางเกงเสื้อก็เดี๋ยวนี้ก็มีทั้งเสื้อเชิ้ตเสื้อโปโลเสื้อคอกลมใช่ไหมครับมีทั้งใส่สูททรงผม ก็เปลี่ยนแปลงไปสมัยก่อนทรงมหาไทยทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไปหมดครับนั้นจะบอกว่าทุกอย่างก็ต้องเหมือนเดิมเป็นไปไม่ได้การคงสภาพไว้แต่ว่าคนไม่ยอมรับกับการปรับปรุงเพื่อให้คนยอมรับผมว่าปรับปรุงดีกว่าไหมก็แค่นั้นเองแล้วผมก็มองว่าโลกในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเป็นของคนพวกรุ่นหนุ่มสาวนั้นสิ่งที่เขาเรียกร้องมันก็ต้องตามใจเขาเราจะไปอยู่ฝืนเนี่ยเราจะอยู่ค้ำฟ้าอะไรพวกเราใช่ไหมผมก็เลยไม่รู้สึกอะไรก็ทำไป ถ้าคิดว่าทำแล้วดีขึ้นก็ทำไปแต่การที่พยายามอนุรักษ์บางอย่างไว้เนี่ยยิ่งอนุรักษ์ยิ่งเสื่อมสลายประเทศไทยนะครับเราเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์วันนี้เรายังจะอนุรักษ์เมืองโบราณซากปรักหักพังเพื่ออะไรครับเพื่อจะให้ดูล่องรอยความเจริญรุ่งเรืองในอดีตซึ่งถามว่ามีใครสนใจไหมกับ การไปเดินเที่ยวชมเมืองโบราณ ซึ่งเหลือแต่กองอิฐแล้วก็มีเสียงเล่าข่าวว่าตรงเนี้ยเคยเป็นวัง เคยเป็นวัดเคยเป็นเมืองก็แค่ตรงนี้มันเคยเป็นแต่มองไปข้างหน้าก็เห็นเพียงแค่เป็นเพียงแค่เศษซาก ของความเจริญรุ่งเรืองในอดีตซึ่งวันนี้ไม่มีอะไรให้จินตนาการตามได้ถ้าคิดว่านั่นคือการอนุรักษ์ก็ปล่อยมันไปเรื่อยๆมันก็ผุพังไปเรื่อยๆเสื่อมสลายไปเรื่อยๆเลือนหายไปเรื่อยๆนั่นหรือคือการอนุรักษ์ผมกลับมองว่ามันไม่ใช่การอนุรักษ์นะถ้าการอนุรักษ์มันต้องคงสภาพมันสิครับต้องทำให้เห็นว่ามันเป็นยังไงใช่ไหมครับอะไรที่มันพังไปแล้วเราก็ซ่อมแซมฟื้นฟูมันขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้คนที่รุ่นใหม่ๆมองเห็นว่านี่แหละคือความเจริญรุ่งเรืองในอดีต ไม่ใช่เพียงแค่กองหินแล้วก็มโนกันไปต่างๆนานาโอ้โหตรงนี้เคยเป็นเมืองนะ แล้วไหนอะแล้วตอนมันเป็นยังไงอะหน้าตาเป็นยังไงใครจะนึกออกครับแต่มันนึกไม่ออกงั้นก็บูรณะขึ้นมาใหม่สิครับ ยังกลายเป็นพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้คนที่มาหลายคนนะมีใครอยากจะเดินทางเพื่อไปดูกองอิฐไปดูเนินดินที่บอกตรงนี้เคยเป็นที่ตั้งวังแต่วันนี้มันไม่มีวังแต่ว่าตรงเนี้ย เคยเป็นที่ตั้งวังหรืออาจจะมีศาลเจ้าตั้งไว้เป็นที่ระลึกว่าตรงเนี้ยเคยมีประวัติศาสตร์ผมว่าคนนะที่เดินทางมาประเทศไทยอยากรู้จักเมืองไทยเขาก็อยากเห็นความเป็นไปมันมาเราก็สามารถที่จะเอาสิ่งนี้มาขายเพราะประเทศไทยเคยมีความเจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยอยุธยาลพบุรีใช่ไหมธนบุรีมาเรื่อยนั่นคือวิวัฒนาการของประเทศเรา กับการที่ต่างชาติเดินทางมาเมืองไทยเพื่อจะมาดูกองอิฐแล้วก็นึกภาพไม่ออกว่าสมัยก่อนคนไทยมันขี่ช้างยังไงวะใช่ไหมเมืองสมัยโบราณของประเทศไทยมันเป็นยังไงวะ ประเทศนี้ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมาหลายร้อยปีนะ มันเป็นยังไงอ่ะวันนี้มาก็เห็นมีรถวิ่งเต็มถนน มีตึกรามบ้านช่องก็แทบไม่ได้ต่างกับบ้านเมืองเขาอ่ะ แล้วเราจะดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ยังไง ประเทศเราเนี่ยถ้าเราปฏิรูปใหม่จะไปปฏิรูปการท่องเที่ยวของประเทศไทยใช่ไหมปฏิรูปมีการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์การท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ มีการจัดระเบียบผมว่าจะทำให้รายได้เข้าประเทศนี้มหาศาลนะ แต่ถ้ายังอนุรักษ์นะการท่องเที่ยวขายการท่องเที่ยว ฝรั่งมาก็เอาคนครบคนที่หนึ่งร้อย เอารางวัลไปถึงเวลาก็ไปเที่ยวประชาชนก็ทำเป็นตามมีตามเกิด ใช่ไหมขยะก็ อีลุงตุงนางรถลาคิวชาวบ้านก็แย่งลูกค้ากันอุตลุดถามว่ามันจะ ดียังไงในเมื่อเรื่องของเรื่องมันไม่ควรอนุรักษ์มันควรจะต้องปรับปรุงให้มันเหมาะสม ผมรู้ว่าการปฏิรูปมันไม่ใช่เรื่องที่เลวร้ายเราปฏิรูปการท่องเที่ยวเนี่ยในเมื่อวันนี้เราจะขายการท่องเที่ยวฉะนั้นเราต้องทำยังไงเราให้ได้ประโยชน์จากการท่องเที่ยวมากที่สุด ผมได้ไอเดียนี้ตอนไหนผมไปเที่ยวที่ เกาหลีผมไปดูพระราชวังนะผมไปเที่ยวปราสาทโอซาก้าที่ญี่ปุ่นผมมองเข้าไปผมจินตนาการตามโอ้โหที่คนในสมัยโบราณเขาสามารถ ทำได้ถึงขนาดนี้เชียวเหรอมันยิ่งใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอเกิดความอะไรครับตะลึงประทับใจ นึกภาพออกอ๋อคนโบราณเขาอยู่กันแบบนี้นะอ๋อนี่คือวังสมัยโบราณนะวังในยุคที่มันไม่มีคอนกรีตเป็นการสร้างด้วยไม้กลับมาไปเที่ยวประเทศไทยอยากจะเห็นวังสมัยสมเด็จพระนเรศวรวังสมเด็จพระนเรศวรหน้าตาเป็นยังไงรู้อยู่พิษณุโลกแล้วอยู่ตรงไหนหน้าตาวังเป็นยังไงนึกออกไหมครับเออใช่ไหมงั้นคนไปเที่ยวพิษณุโลกอยากจะรู้ประวัติพิษณุโลกเมืองพิษณุโลกไปถึงก็ไปไหว้พระพุทธชินราชแล้วก็กลับนะครับ มีอะไรบ้างจังหวัดพิษณุโลกเมืองนี้เป็นเมืองที่ ของสมเด็จพระนเรศวรนะไหนละวังของท่านอยู่ไหน การปฏิรูปมันไม่ใช่สิ่งที่เลวร้าย ผมก็ต้องพยายามหาเหตุผลมา support ด้วยเดี๋ยวหาผมล้มเจ้าอีกบ้านเมืองอื่นๆที่เขาเจริญขึ้นอะไรเพราะเขายอมเปลี่ยนนะครับหลายๆประเทศที่เจริญรุ่งเรืองเพราะเขายอมเปลี่ยนไงแต่ประเทศที่ไม่ยอมเปลี่ยนคุณก็เห็นนี่ว่ามันไม่เจริญเพราะอะไร นั้นผมคิดว่าวันนี้เราต้องยอมเปลี่ยนแปลงตัวเราเอง ต้องต้องยอมเปลี่ยนแปลงสังคม ไม่ใช่จะอนุรักษ์เรื่องบางอย่างมันไม่ใช่สิ่งที่ควรอนุรักษ์เรื่องบางเรื่องเป็นความน่าอายเรื่องบางเรื่องเป็นความล้าสมัยไร้สติผมบอกถ้าเกิดเราทำแบบนี้นะประเทศไทยเนี่ยโอ้โหนะ ลองคิดดูถ้าเราสามารถสร้างวัง สมเด็จพระนเรศวรขึ้นมาได้ที่พิษณุโลกเราสร้างอยุธยาขึ้นมาใหม่นะครับอยุธยาเนี่ยโอ้โหตั้งแต่สมัยพระเจ้า อู่ทองเนี่ยเราสร้างค่ายบางระจันขึ้นมาใหม่เราสร้างสุโขทัยขึ้นมาใหม่เราสร้างลพบุรีขึ้นมาใหม่ดูดิครับว่าเราได้ที่ท่องเที่ยวขึ้นอีกมหาศาลคนบินเดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทยนะ ก็จะไม่ได้ไปที่พัทยา ภูเก็ตกรุงเทพพัดพงเชียงใหม่ไปที่เชียงใหม่ผมว่าบางทีในเชียงใหม่วันนี้แทบจะไม่มีอะไรดูเลยนะไปเที่ยวเชียงใหม่ถามเนี่ยเชียงใหม่ในหน้าร้อนเนี่ยผม ถ้าไม่มีสงกรานต์เนี่ยนะ แม่งแทบจะไม่มีอะไรนะเชียงใหม่ในหน้าร้อนมีอากาศพิษเชียงใหม่ในหน้าฝนก็ไม่มีอะไรเชียงใหม่มีอะไรเนี่ยคือไปเที่ยวหน้าหนาวได้ขึ้นไปเที่ยวบนดอยแต่ในในตัวเมืองเชียงใหม่มีอะไรน่าดูบ้างครับเที่ยวกลางคืนเชียงใหม่ไหมครับไปนั่งริมแม่น้ำปิงกินอาหารนะบรรยากาศของแม่น้ำปิงมีอะไรบ้างในเมืองตัวเมืองเชียงใหม่ให้คนนักท่องเที่ยวมาดูว่านี่คือเป็นเมืองที่มีอารยธรรมอย่างยาวนานมาถามจริง คนไปเที่ยวเชียงใหม่กลางคืนไม่รู้ทำอะไรก็ไปเดินถนนคนเดินแต่อะไรละคือเมืองเชียงใหม่อะไรคือจิตวิญญาณของเมืองเชียงใหม่มีไหม มีแต่ผับบาร์ใช่ไหมร้านอาหารที่เปิดกันเต็มสองฝั่งแม่น้ำผับบาร์อาหารผับบาร์ที่ไหนก็มีเนี่ยคนไปเที่ยวเชียงใหม่กลางคืนเราถามคุณจะทำอะไรดีกลางคืน เดินถนนคนเดินไหนบาซ่านั่นมันใช่มันใช่เชียงใหม่ไหมครับมันใช่เชียงใหม่ไหมมันใช่จิตวิญญาณของเชียงใหม่ไหมครับ ถนนคนเดินในบาซ่ามันก็ไม่ใช่อยู่ดีใช่ไหมครับถนนคนเดินจังหวัดไหนก็มีนี่ผมยกตัวอย่างให้ฟังเฉยว่าวันนี้ นี่แหละคือเราทำไมไม่เอาความเป็นเชียงใหม่มาเป็นจุดขายเป็นการท่องเที่ยวในเชิงวัฒนธรรมในเชิงประวัติศาสตร์ วันนี้มีไหมแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของจังจังหวัดเชียงใหม่แหล่งท่องเที่ยวในเชิงประวัติศาสตร์ของเชียงใหม่มีไหมครับไม่มีเลยใช่ไหมก็มีแค่อะไรมีความเจริญยุ่งมา ยุคใหม่ผับบาร์อะไรนะที่คนชอบไปเที่ยวกลางคืนถนนนิมมานเหมิน เต็มไปด้วยผับบาร์ร้านอาหารร้านกาแฟ อะไรนะวอร์มอัพนะเปิดเหล้าเรียกสาวมานั่งใช่ไหมฟังเพลง โอ้ย นี่แหละครับ ผมก็เลยว่าเสียดายนะเสียดายประเทศเราที่วันนี้เรามีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมาแต่เราไม่เคยเอามาใช้ประโยชน์ไม่เคยเอามาหารายได้เข้าประเทศวันนี้การท่องเที่ยวเราก็เนี่ยขายเลยขายแสงสีเสียงขายบันเทิง ขายกามารมณ์แล้วก็ขายธรรมชาติที่เสื่อมโทรมลงไปทุกวัน แหล่งท่องเที่ยวเรามีแต่เสื่อมโทรมลงใช่ไหมไม่ได้จัดระเบียบไม่ได้การบูรณะป่าไม้ถูกทำลายขยะเยอะแยะมีความเจริญลงไปบางทีก็ไปลบเลือนของ จุดท่องเที่ยวใช่ไหมครับแล้วก็ขายแต่ธรรมชาติที่เปลี่ยนไปเรื่อยนะ นี่คือ คำว่าปฏิรูปในความรู้สึกของผมนะว่าบางอย่างมันต้องปฏิรูปปฏิรูปการศึกษาปฏิรูปการท่องเที่ยว ปฏิรูปอาชีพปฏิรูปสังคมฉะนั้นทำไมสถาบันจะปฏิรูปไม่ได้ล่ะจะต้องย้อนกลับไปไหมใส่โจงกระเบนกันไหมถ้าไม่อยากปฏิรูปก็งั้นก็ย้อนยุคเลยแล้วกันขี่ช้างดีไหมครับงั้นอย่าไปแปลเจตนาของเด็กๆเขาผิดนะ เด็กๆคือคนที่ต้องรับช่วงต่อเขาก็อยากเขาก็รักบ้านเมืองไม่แพ้เราหรอกผมเชื่อนะเด็กๆทุกวันนี้ที่เขาลุกมาประท้วงกันอะไรนะครับเขาก็รักบ้านเมืองไม่แพ้ผู้ใหญ่เผลอๆผมว่าเขารักมากกว่าเพราะมันคืออนาคตของเขา ในขณะที่ไอ้พวกแก่ๆเนี่ยสูบกินประเทศกันจนย่อยยับแล้วเนี่ย ใช่ไหมครับจะไม่บอกว่าเด็กๆมันไม่รักชาติจะบอกว่าเด็กๆเนรคุณแผ่นดินผมว่าไม่ใช่นะ ผมว่าไอ้แก่ๆนี่นะบางทีแม่งเนรคุณแผ่นดินสูบกินแผ่นดินใช่ไหมเอาซะจนประเทศแม่งเสื่อมโทรมเลยใช่ไหมถ้าจะคุยผมก็เนี่ยผมก็ผมก็มีแนวคิดแบบนี้นะอย่ามาตั้งกำแพงหรือว่าสถาปนาว่ามึงแม่ง เลวกูดีมึง ทำลายกูอนุรักษ์ว่าเลยเถอะก็เราความคิดแบบนี้ถึงบอกว่าวันหนึ่งผมก็หมดแรงไปเรื่อยๆก็หวังพึ่งเด็กรุ่นใหม่ๆที่เข้ามาสานต่อบางคนเขายังมีเวลาอยู่บน บนโลกนี้อีกเป็นห้าสิบปีแปดสิบปี ไอ้เรานี่สามสิบปีไม่รู้จะถึงหรือเปล่าดังนั้นผมก็ไม่ทำตัวเป็นอุปสรรคของเด็กๆแล้วก็ไม่ได้ผูกขาดความรักชาติเจ็ดปีที่ผ่านมาผมไม่เห็นนะแทบจะไม่มีอะไร พัฒนาไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านสังคมด้านเศรษฐกิจด้านการเมือง ด้านการศึกษา